สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะวันนี้พี่การจะยำวุ้นเส้นรสแซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ไปหั่นเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็คือหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆหั่นหอมใหญ่นะคะวันนี้พี่การหอมใหญ่ลูกใหญ่ก็เอาครึ่งลูกพอนะคะต่อไปก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็1ลูกใหญ่นะคะ ถ้าหอมใหญ่ของเพื่อนๆมีลูกเล็กก็ลูกหนึ่ง อันนี้ก็หั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็พักเอาไว้นะคะต่อไปก็เป็นขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะเราหั่นรวมกันก็ได้นะคะสัก1ถ้วย ก็อย่างละ3ต้นนะคะ หั่นเสร็จสับเราก็พักเอาไว้ เดี๋ยวเราก็มาทำวัตถุดิบตัวอื่นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาซอยพริกเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ เราก็ใช้ประมาณสัก10เม็ดแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็15เม็ดก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูเมนูง่ายๆ แถมอร่อยนะคะ วุ้นเส้นต่อไปเราก็ลวกวุ้นเส้นค่ะพี่การได้แช่น้ำให้นิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาลวกสักประมาณ1นาทีนะคะ พอนิ่มๆเราก็เอาขึ้นพักไว้แช่ใส่ในน้ำเย็นนะคะน้ำธรรมดานะคะไม่ใช่น้ำใสน้ำแข็งนะไม่ต้องใส่นะคะ ประมาณ1นาทีนะคะเราก็ใส่ในน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ลวกลูกชิ้นของเรานะคะอันนี้เป็นลูกชิ้นแต้จิ๋วนะคะลูกชิ้นปลาแต้จิ๋ว ถ้าบ้านเพื่อนของเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าพี่การมีอยู่ในตู้เย็นนะคะเราก็ใส่แบบจัดเต็มเลยค่ะ จะใส่แค่ กุ้งกับหมูสับก็ได้ค่ะเพื่อนๆพอเดือดได้ที่สุกได้ที่เราก็ตักพักไว้นะคะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็ จะลวกกุ้งเป็นรายการต่อไปเลยนะคะเป็นขั้นตอนต่อไปก็จะพี่การก็จะลวกกุ้งพี่การได้แกะเปลือกไว้หางเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกุ้งขาวค่ะแต่วันนี้พี่การใช้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ลูกชิ้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเลยค่ะ เราก็ลวกกุ้ง พอให้เขาสุกได้ที่แล้วเราก็ตักออกนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวโตๆเห็นไหมคะตัวใหญ่ มากๆ ต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่การก็จะ รวนหมูสับนะคะ หมูสับ รวนให้สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูของเราต้องทานสุกๆนะคะ ไม่เอาดิบค่ะ เดี๋ยวพอสุกได้ที่แล้วเราก็จัดการยำเลยนะคะก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยเราต้องเตรียมเครื่องปรุงให้ครบก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สุกได้ที่เราก็ยกออกนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทวนเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่จะทำยำวุ้นเส้นรสแซ่บของเรานะคะว่ามีอะไรกันบ้างพี่การก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเอาเลยวัตถุดิบตัวแรกของเราก็จะเป็น หมูสับรวนเรียบร้อยแล้วนะคะ200 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกุ้งตัวไซส์ใหญ่ๆนะคะ 6-7 ตัว แล้วก็เป็นลูกชิ้นนะคะประมาณสัก10 ลูกพี่การได้ผ่าครึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นวุ้นเส้น1ห่อค่ะพี่การก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นพริกขี้หนูประมาณ 10-15 เม็ดนะคะเป็นพริกขี้หนูแดงจินดาแล้วก็เป็น ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะอย่างละ3ต้นหั่นเรียบร้อยแครอทค่ะขูดฝอยนะคะครึ่งถ้วย หอมใหญ่นะคะ1ถ้วยค่ะ ซอยเรียบร้อย มะเขือเทศลูกใหญ่1ลูกนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมะนาวค่ะครึ่งถ้วยนะคะก็ประมาณสัก5ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ตามตัดด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวเราก็ลองชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จัดการยำเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว มะนาวนี่เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวเราถึงเติมถ้าเปรี้ยวแล้วก็พอนะคะรสของพี่การก็จะออกเป็นแบบเปรี้ยวนำนะคะเพื่อนๆถ้าใครไม่ชอบหวานน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยบางคนไม่ชอบ น้ำหวานนะก็ไม่ต้องใส่ ต่อไปนะคะเราก็เอาน้ำตาลใส่ ชามนะคะเพราะว่าเขาละลายช้าเดี๋ยวจะใส่ด้วยน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็คลุกเคล้าให้เขาให้น้ำตาลละลายนะคะเราก็ใส่ไปเลยสักประมาณ5ช้อนก่อน เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมทีหลังนะคะ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าวุ้นเส้นเขาจะแฉะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะดูดน้ำลงไปแห้งเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่หมูที่เรารวนไว้ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่หมูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวก็ใส่วัตถุดิบตัวอื่นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่พริกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยกุ้งค่ะที่เราลวกไว้เมื่อครู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะ จัดกันแบบจุกๆเลยค่ะเมนูง่ายๆค่ะยำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆแถมทานอร่อยด้วยนะคะ ทานเล่นเพลินๆยิ่งอร่อยแซ่บแน่นอน เราพอเราใส่วุ้นเส้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำเขาจะแห้งไปเองเพราะว่าวุ้นเส้นก็ดูดน้ำยำของเรานะคะเดี๋ยวก็ดูดแห้ง เห็นไหมคะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ จัดกันแบบจุกๆเลยนะคะแครอท ฝอย เท่านั้นยังไม่พอก็ใส่ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมลงไปด้วยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เห็นไหมคะขั้นตอนมีแค่นี้เองค่ะแต่ว่าเวลาเราเตรียมเครื่องเนี่ยเราต้องอาจจะ เครื่องอาจจะเยอะ แต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราทำแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้านะคะให้เข้ากันนะคะให้น้ำยำเข้ากันค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทานแทนข้าวได้เลยนะคะเพื่อนๆเมนูลดน้ำหนักก็มาแล้ว ค่ะเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เห็นแล้วน้ำลายสอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำเป็นเมนูปาร์ตี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะยำวุ้นเส้นรสแซ่บของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ